ำลังพลเราทำความดีด้วยหัวใจมอบผ้าห่มกันหนาวให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบาง มณฑลทหารบกที่ 37 จัดกำลังพลเราทำความดีด้วยหัวใจนำโดยร้อยตรีณัฐพลบุญทัพหัวหน้าชุดปฏิบัติการประสานงานคุ้มครองป้องกันชุมชนสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริบ้านทานทองพร้อมกำลังพลเราทำความดีด้วยหัวใจเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจัดกิจกรรมมอบรอยยิ้มสู่ความห่วงใยมอบความจริงใจสู้ภัยฤดูหนาวนี้ด้วยการมอบผ้าห่มกันหนาวให้กับคุณยายลีแซ่ว่าอายุ 91 ปีบ้านเลขที่ 242 หมู่ 11 ซึ่งเป็นประชาชนกลุ่มเปราะบางเดินไม่ค่อยสะดวกกล้ามเนื้อขาอ่อนแรงเป็นผู้สูงอายุทำให้ร่างกายอ่อนแอลงอีกทั้งเป็นผู้ด้อยโอกาสค่ะ
นอกจากนี้ก็ได้เข้าป่าเยี่ยมเยียนคุณยายดวงพรเซ่เฮ่อนะครับอายุ 93 ปี บ้านเลขที่ 40 หมู่ 11 บ้านทานทอง ตำบลแม่เงิน อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบาง พิการทางการได้ยิน อาศัยอยู่กับลูกสะใภ้และหลานอีก 2 คน ซึ่ง 2 ครอบครัวนี้มีฐานะค่อนข้างยากจน เพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบความทุกข์ยาก จึงได้มอบผ้าห่มกันหนาวจากทบ.นะครับจำนวน 6 ผืน และในห้วงนี้เป็นห้วงฤดูหนาว จึงได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น พร้อมทั้งให้กำลังใจกับครอบครัวขอให้สู้ต่อไปนะครับ ช่วงหน้าหนาว